สวัสดีนะครับจากจังหวัดบึงกาฬนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาเดินเล่นถนนคนเดินนะครับ แต่บังเอิญว่าตอนนี้ก็เห็นเขากำลังก่อสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในจังหวัดบึงกาฬก็เลย พามาแวะดูสักนิดนึงนะครับนี่ครับแลนด์มาร์คนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า ธันวานี้นะครับ ก็สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ ห้า ก็จะเปิดทำการแล้วนะครับ เป็นการเชื่อมระหว่างประเทศไทยนะครับ จากจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ข้ามไปที่แขวงบริคำไซนะครับ เมืองปากซันของประเทศลาวนะครับนี่นะครับ สะพานก็จะอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ สะพานตรงนี้เราอยู่ที่ตัวเมืองบึงกาฬนะครับ นี่นะครับ วิวริมโขงสวยงามไหมครับ นี่ตรงนี้แลนด์มาร์คเขาก็ จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่สวยงามครับ เดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันดีกว่านะครับ ว่าตลาด ถนนคนเดินของจังหวัดบึงกาฬนี้มีอะไรบ้างนะครับคึกคักแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูได้เลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดบึงกาฬนะครับนี่ป้ายนะครับ สุดเขตแดนอีสานเหนือนะครับ บึงกาฬปากซันนะครับ ก็เชื่อมระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนะครับ บึงกาฬกับปากซันนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดู ถนนคนเดินดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินยาวๆเลยนะครับ ว่าคนก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับ ถ้าเป็นช่วงศุกร์กับเสาร์เนี่ยครับ เพราะว่าถนนคนเดินนะครับ มันจะมีวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับ วันวันอาทิตย์ไม่มีนะครับ
ตอนแรกแกยังไม่ขายอะไม่ใช่หรอก
<coughs>
แล้วก็อยู่เดือนหนึ่ง
นั่นเด็กเขาบอกให้มันใช่มันใช่ไม่โขงไม่ใช่มันนู่นเนาะ
ครับนู่น
โขงโขง
ลงไปอยู่กลางโขงก็เลี้ยว มองมองไปทางนู้นมองไปทางนี้ก็
เอาไหม
เธออยู่ที่หั
วัดกับผู้ใส่หรือวัดกับสร้างสร้างวัด สร้างวัดผู้เดียวกันวัดใดใส่
ไม่ได้มีคนรู้จักแค่ในลีก
ขายตลาดขายตลาด
<laughs>
มันเป็นมันเขาอันนั่นเพิ่นแม่มันเขาตรงเพิ่น นี่จะปลาตอง ท่านแม่ค้าเขาอ่ะ
หายไปตะเวนตกดินแล้ว มันสิเป็นมือใหม่แล้วนี่
นี่นะครับเป็นไงบ้างครับถนนคนเดินบึงกาฬนะครับ เราก็เดินจาก ต้นทางนะครับ มาถึงปลายทางในสุดสุดซอยเลยนะครับ เราเดินมานะครับ ระยะทางผมว่าประมาณหนึ่งกิโลน่าจะได้นะครับ มันใช้เวลาเดินประมาณสิบกว่านาทีมันก็สุดแล้วนะครับ แล้วก็บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างยังไงก็ ฝากรับชมนะครับ รับ กดติดตามกดหัวใจกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปนะครับ นี่ก็เป็น ผู้คนมาออกกำลังกายกันนะครับตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ อ่า ริมโขงบึงกาฬนะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็น แหล่งเศรษฐกิจนะครับ ตรงนี้ถนนคนเดินบึงกาฬนะครับ จะมีทุกวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับ แต่ถ้าเราไปฝั่งทางนู้นนะครับ ถัดไปอีกทางตรงหน้าโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตนะครับ จะมีเป็นถนนอาหารนะครับ อันนั้นจะมีทุกวันนะครับ มีทุกวัน นะครับ แต่ถ้าเป็นถนนคนเดินแบบนี้เนี่ยจะมีแค่วันศุกร์กับวันเสาร์นะครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆนะครับ ผมจะพาไปเดินเล่นดูถนนอาหารนะครับ ตรงนั้นจะเป็นโซนเป็นถนนที่ขายของกินอย่างเดียวเลยนะครับ ตรงนั้นจะมีทุกวันนะครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ที่ริมโขงบึงกาฬก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ